สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งหน้ายายแก้วเด้อจ้าเด้อนี่ล่ะ ยายแก้วเสียงแหลมหน้าเหี่ยวจ้า เนี่ย ทางเขาป่ายายแก้วมื้อนี้ยายแก้วก็สิพามาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า แต่ว่ายายแก้วบ่เก่งบ่เก่งเรื่อง อืมโทรศัพท์บ่เก่งเรื่องหลายอย่างแหละพี่น้องยายแก้วมือใหม่ยายแก้วห้องตาหัดเฮ็ดคลิป ยายแก้วขอฝากเนื้อฝากตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า มีคนเพิ่นจะเห็นหน้ายายแก้วนะพี่น้อง <laughs> อยากเห็นหน้าคนเก็บเห็ดนี่ละจ้า ยายแก้วเสียงแหลมหน้าเหี่ยวพี่น้องเบิ่งเอาไว้หน้าเหี่ยวจ้าหน้าเหี่ยว โน่นสิพาเขาป่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อพาไปเก็บเห็ดจ้าขอบคุณจ้า พี่น้องจะเห็นหยังน้ำข่อยบ่จ้า หนึ่งดอก สองดอก สามดอกจ้า โอ้ยมีลูกอ่อนน้ำ ขอโทษเด้อ โอ้ย โอ้ยโอ้ยยุงยุงยุง เฮ้ยยุงนี่แม่ มากัดแท้เนาะ ฝนกระตกคู่มือ ยุงก็หลายถากก็หลายได้พี่น้อง อุ้ยดอกนี่งาม จุมุ ตุปุตุปิ เอามาพี่น้องสามดอกด้วยจ้ะเด้อ เห็ดน้ำยาแก้ววะพี่น้อง อุ้ยกรอบ ได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ ยายแก้วมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่หัดขับ อย่างนี้ยายแก้วมือใหม่หัดตัด มือใหม่หัดตัดเห็ด ตัดเห็ดบ่เป็นตัดเห็ดอืมยายแก้วนี่ จะเบิ่งยุง ตอมอีหลีได้เลยนี่พี่น้อง ฝนตกใหม่ๆ เนี่ยพี่น้อง สามดอกจ้าเตาะเอแตะแอะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายแก้วพามาเข้าป่าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ฝนลื่นแสะแสะแสะอยู่พี่น้อง แต่ว่ายายแก้วก็เข้าป่าคือเก่า ยายแก้วเจอละดอกหนึ่งจ้า เนี่ยพี่น้อง สงสัยหมูเพิ่นดุดเนาะ เพิ่นดุดปิดเอาไว้ยายแก้วก็เห็นคือเก่าเด้อจ้าเด้อ นี่ งามบ่พี่น้องงามบ่ แม่นบ่ แม่นอยู่พี่น้องแม่นอีหลี นี่อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ยคือสิขาหยาโอ้ย ขาขาดแล้วพี่น้อง ขาเพิ่นอยู่ลึกไหม แต่ว่าบ่เป็นหยังจ้า ได้อยู่ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะขาเพิ่นไหม ดอกนี้ ทากเพิ่นกินแล้วจ้ะ เหลือแต่เหลือแต่ต้นเออเหลือแต่เงาเพิ่นจ้ะ พี่น้อง คอยว่าเขาเจออีกแล้วดอกหนึ่งจ้า แม่นอีหลี มีเจ้าของนำ อืม โอ้ย นี่ งามอยู่จ้า งามอยู่ ดอกหนึ่งพี่น้องอีกดอกหนึ่ง โอ้ยขาดอีกแล้ว เพิ่นอยู่ลึกไหมพี่น้องเพิ่นอยู่หากไม้ พัดกำลังแสบด้วยนี่พี่น้อง กำลังผัดหวานผัดน้ำมันหอยหวานจ้ะ ข่อยว่าข่อยเจออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ยตายายแก้วคือดีแท้ ปื๊ดพี่น้องดอกนี่แม่ เพิ่นมีเจ้าของนะแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเฮาดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ตกใจเนาะ งามบ่พี่น้อง โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่งบิน พี่น้อง จากมองนี้ มาอีกมองนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง งามอีกแล้ว งามอีกแล้วจ้า สองดอกงามบ่พี่น้องงามบ่อวบอวบ แต่ย่านบ่พี่น้อง ข่อยเจออีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็งามอยู่ตัวละว้ายพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง งามบ่งามบ่ อุ้ย งามเนาะพี่น้องเนาะดอกนี้ก็งามจ้ะ สวยงาม สวยงามจ้า จุมุ จุมุจิมิ พี่น้องนี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้า เก็บเก็บพี่น้องเก็บ อืม ขาไหม งามบ่พี่น้องงามบ่ มามาอีหละ ไปบ้านน้ำกันเฮา ไปนอนตากแดดซะดีๆ อึ ปาดขา อึ อุ้ยขาพี่น้องโอ้ย ขา อืมหูโกนเจิกเลย สองดอกจ้ะพี่น้องสองดอกงามบองามบอ พี่น้องอีกดอกหนึ่งจ้า เพิ่นเกิดอยู่ในอันหากใหม่ไหมพี่น้องมันก็เลย เอาออกยากอะ เนี่ย เพิ่นงองอพี่น้องเพิ่นเกิดเพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นงอไหม แต่ว่าก็ใส่ได้อยู่เด้อจ้าเด้อ ได้อยู่จ้า ตุมุ พี่น้อง จะเบิ่งว่าข่อยเจอหยัง ปาดพี่น้อง ดอกใหญ่คักเบิ่งเนี่ย เบิ่งมือข่อยเนี่ย ปาดคือใหญ่แต่อีหล่า แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง พี่แก้วสิเอาดอกนี้เด้อจ้าเด้อ อยู่นี่เด้ออีหลาเด้อปีหน้าออกมาหลายๆ ออกลูกออกหลานมาหลายๆเด้ออีหลาเด้อ พี่น้อง จากดอกนี่ พูนอีดอกนึงเห็ดเติงเครื่องอยู่พี่น้องไปขอสิพาเจ้าไปเบิ่ง เฒ่าคือกันพี่น้อง เฒ่าคือกันจ้ะโอ๊ยโอ๊ยยุงบินเข้าจมูก ยายแก้วบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ พี่น้อง ข้อยเจอเห็ดเผิงขา ขาลายหมวกสมดอกหนึ่งพี่น้อง มึงเอาได้บ่ ว้ายว้าย มีเจ้าของเลยจ้ะ ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้ออีหลาเด้อ อยู่นี่ละ กินไปกินไปให้มันอิ่มมึงเนี่ยขาเพิ่นใหญ่ๆไหมพี่น้อง ขาเพิ่นใหญ่ พี่น้อง ขาลายจ้ะขาลาย โอ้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 ยุ่งยุ่งยุ่ง ขาลายจ้ะ ขาเห็ดเด้อว่าเป็นขาคน ขาคนน่ะเหี่ยวเบิดละล่ะ ว้ายพี่น้อง ข้อยเจอ ข้อยเจอขาลายหมวกส้ม โอ้ยเหี่ยจอย ดอกนี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง เออโอ้โอ้โอ้ย ดอกหนึ่งพี่น้องดอกหนึ่ง เอาได้อยู่ สามดอก หัวหลุดไหมพี่น้องหัวหลุด กินบ่ได้เด้อพี่น้อง พี่น้องก็เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ขาลายหมวกส้ม เฮ้ ขาลายหมวกส้ม แล้วก็เห็ดผึ่งหวาน อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันนี่นะจ๊ะ นี่ นี่พี่น้อง แฝดแฝด คู่แฝดจ้ะเพิ่นอยู่นำกันเนาะ พี่น้องป่านี่ป่าเห็ดอันขาลายหมวกส้มเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าออกบ่หลายดอกปีนี้เพราะว่าเพิ่นตัดต้นไม้จ้า นี่ละจ้า ยายแก้วได้มีดมาแล้ว นี่ละจ้าเห็ดของมื้อนี้ เนี่ย มองจอดจักรยานยายแก้วยายแก้วสิตัดขาให้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิบ่ได้ตัดให้เบิ่งให้เบิดเพราะว่าฝนมันตกยุงมันหลาย สิตัดเป็นพ่อพิธีน่ะพี่น้องจะเบิ่ง ก็บ่ถนัดดอกมีดมันอันนี้แหม มีดมันหนาแหละพี่น้องขอสิใส่มีดอันนี้แหละตัด อันนี้เขาก็ดัดแปลงอะไรพี่น้องซื้อมาจากเมืองไทยพุ่นนี่ของปีที่แล้วจ้า แต่ว่ามันบ่ถนัดอะพี่น้อง ขาเบิ่งเด้อพี่น้องยายแก้วสิตัดขาเห็ดให้เบิ่งจักน้อยหนึ่ง ฝนมันก็ยังลิ่นอยู่เด้พี่น้อง ฝนเพิ่นยังลิ่นแสะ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 อยู่พุ่นนะ ท้องฟ้าให้ได้เปิดปานใดเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ เห็นน้ำบ่น้อพี่น้อง เห็นน้ำบ่จ้า ยายแก้วบ่ถนัดดอกจากตัดเห็ดน่ะ ตัดเห็ดในป่ายายแก้วบ่ถนัด แล้วก็ยุ่งน้ำพี่น้อง เนี่ย ใส่ได้บ่พี่น้อง โอ้ยหัวหลุด บ่มีหนอนเนี่ยพี่น้อง โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่งเห็นบ่ยุ่งมันเกาะมือข่อยแล้ว คือบ่พี่น้องคือบ่ ยายแก้วตัดขาเห็ดคือบ่พี่น้อง ใส่ได้บ่จ้า ดอกที่สอง เอาดอกที่สาม เพิ่นมีหนอนนี่นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นน้ำแก้แก้วบ่น้อ อุ้ยหนอน สาม โอ้ยยุ่งยุ่งเห็นบ่พี่น้องยุ่งมันตอมหนาข่อย เบิ่งเบิ่งจะเบิ่งยุ่ง นี่แน่ ก้มลงไปปุ๊บ ตอมห้าโหลด ซื้อมีดตัดมามันก็หนาแม่พี่น้องมันบ่ถนัดตัด ดอกที่สี่จ้า งามบ่พี่น้อง มือหอดเฮือนยายแก้วก็แต่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นนำบ่น้อ กล่องยายแก้วแห้ง บ่ค่อยดีอยู่จ้ะ โอ้โอ้ยุ่งยุ่ง เขาท่าบ่พี่น้อง <laughs> ยายแก้วบ่ถนัดตัดในป่าเด้อพี่น้องยายแก้วถนัดตัดในบ้าน ตัดแล้วก็เอามาถิ่มป่าคือเก่า ดอกที่ห้า โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่ง นี่แฝดพี่น้อง ชึก แหม ตัดออกไปเลยเห็ดเราเยอะ ตัดให้เบิ่งนะเด้อพี่น้องเอ้ย ยุงมันบินตอมหน้าตอมตาเขาอยู่นี่พี่น้อง ตัดตัดเบิดอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าสิถ่ายบ่เบิดย่านคลิปมันยาวจ้ะ ยายแก้ว เฮ็ดคลิปยาวไปก็ เกรงใจคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิรำคาญนะ เฮ็ดคลิปสั้นๆนี่แหละ สิมีคนเบิ่งให้เฮาบูนี่ <laughs> ผู้ใดเข้ามาเบิ่งให้ยายแก้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องเด้อ ตัดดอกนี้พี่น้อง เอาบ่เอาเนาะดอกนี้เนาะ ส่งจังไหนพี่น้อง บอกข่อยเนี่ย ขาเพิ่นแน่นแน่นเด้นี่แต่ว่ามีถากกินเพิ่นนะพี่น้อง มันข่อยบ่เอาดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิเอาไปไว้ปลาคือเก่า เอา สองดอกนี้ดีกว่า แกงแซ่บแซ่บได้นี่พี่น้อง นั่นจะเบิงจะเบิง อืมฆ่าซะเลย เห็นบ่ถ้าเฮาก้มลงไปยุงยุงมันหลายพี่น้อง ฝนมันตั้งแต่เช้าตกแล้วยุงเพิ่นก็หลาย พี่น้อง ยายแก้วว่าตัดแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะยายแก้วสิตัดเบิดอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดดอกจ้าเพราะว่า ย่านคลิปเป็นยาวแล้วก็ยุงมันก็หลายน้ำพี่น้อง จักรยานข่อย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายแก้วขอบคุณจ้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายแก้วเด้อจ้าเด้อ